ชื่อท่านชำนาญ ชื่นตาเด้อครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านพ่อเมืองคนใหม่ครับ เมื่อวานนี่ครับก็มีการประชุมกันเนาะ เพิ่นก็เป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมเด้ นี่งานแรกเลย เพิ่นประชุมกันอยู่ศาลากลางนะครับ โดยมีว่าที่ร้อยตรีครับ กรกฎ ประเสริฐวงศ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล ท่านร้อยตรีสรมงคล มงคลละสิริ อันนี้ก็เป็นรองครับ ท่านภูสิทธิ์ น้อยโสภากุล อันนี้ก็เป็นรองครับ ทั้งสามรอง แล้วก็ท่านปลัดสมมาตร โพธิ ท่านปลัดจังหวัด แล้วก็นายอำเภอทั้ง 25 อำเภอครับ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ มาร่วมประชุมกันครับ ท่านผู้ว่าประชุมเทื่อแรกเลยครับ รับสถานการณ์น้ำท่วม ในการประชุมเทื่อนี้ครับ ก็มุ่งเน้นการบูรณาการแผนงานการป้องกัน วางมาตรการต่างๆ ภัยน้ำท่วม เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ ซ่อยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยครับ แล้วก็ประสานงานระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้การป้องกันการแก้ไขปัญหาอุทกภัยมีประสิทธิภาพครับ ทันต่อเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังมีการประชุมสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรพร้อมเลย เห็นบ่ครับ ประชุมเทื่อเดียวสองเรื่องสามเรื่องบ่เด้ เวียกหลายครับท่านผู้ว่า นอกจากนั้นครับ ท่านผู้ว่าและคณะก็ลงเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เขาประสบภัยพิบัติน้ำท่วม อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว วัดบ้านทบ ตำบลจะละแมครับ แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอยู่จุดวัดน้ำ M7 สถานีวัดน้ำแม่น้ำมูล อยู่สะพานเสรีประชาธิปไตยครับ โดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ร่วมไปกับคณะของเพิ่นนำ เพื่อไปให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ไปดูแลประชาชนที่ประสบวิกฤตภัยน้ำท่วมครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่ในภาพจอนั่นก็คือเพิ่นใส่เสื้อสีส้มนะครับ ใส่แว่นตานำครับ มาบริหารประเทศชาติบ้านเมือง มาดูแลพื้นที่จังหวัดอุบลให้ดีๆนะครับ ฝากความหวังไว้กับเพิ่นนี่ครับ เสื้อสีส้ม อายุเพิ่น 58 ปีครับ นี่แหละเป็นคนอีสานบ้านเฮา ดีใจครับที่มีคนอีสานมาเป็นพ่อเมือง เว้าภาษาเดียวกัน กินข้าวเหนียวคือกัน ข้าวเจ้าก็กินอยู่ดอกผมว่า แต่ว่าเพิ่นลูกข้าวเหนียว เว้าหยังก็สิเข้าใจง่ายนะครับ พี่น้องเฮาก็กล้าเข้าถึงเด้ ลางเทื่อให้ไปเว้าภาษากลางกับเจ้านายนี่ พี่น้องเฮาบ่กล้าเว้า บ่กล้าสื่อสารเด้ ผมซ้อมเบิ่ง เพราะว่าผมจัดรายการวิทยุเนาะ ถ้าเว้าเป็นภาษากลาง พี่น้องเฮาบ่ค่อยโทรเข้ามาเด้ เขาเว้ายากนะ เขาจะเว้าย้านเว้าบ่ถืก เว้าผิด เว้า บ่เข้าหู บ่เป็นกันเอง แต่ว่าเขาเว้าภาษาอีสานได้เด้อ สื่อสารเป็นภาษาลาว ภาษาอีสานบ้านเฮานี่ เขาอยากสื่อสาร เขาอยากเว้าตั๊วพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผมซ่อมเบิ่งเนาะ ภาษาอีสานนี่พี่น้องต้องซอยกันรักษาไว้เด้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานเฮาครับ สอนเว้าภาษากลางเบิด อยู่โรงเรียนเขาก็สอนภาษากลางอยู่แล้ว กลับมาพ่อแม่ก็เว้าภาษากลางกับลูก บ่เว้าภาษาอีสาน ภาษาถิ่นกับลูกเด้ครับ เด็กน้อยมันเลยเว้าภาษาอีสานบ่เป็น อีก 5 ปี 10 ปี อีก 10 20 ปีครับ รุ่นเฮาตายไปแล้ว หรือรุ่นพี่อึ่งบ่อยู่แล้ว พี่กบบ่อยู่แล้วนี่ ลูกหลานเว้าภาษาอีสานบ่เป็นเด้ครับ เป็นคนอีสานอยู่ เกิดอยู่นี่แหละ แต่มันเว้าบ่เป็น เพราะว่าบ่สอนมันครับ ต้องให้เขาเว้านะครับ รักษาไว้ พ่อแม่เฮาก็ยังสอน ผมก็ยังเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา ซึ่งมีความภาคภูมิใจ แล้วบ่อยากอายนำ สมัยก่อนไปกรุงเทพฯ ถ้าว่าเว้าภาษาอีสานเขาเอิ้นบักเสี่ยว คนเขาซัง บ่กล้าเว้าเด้ครับ บัดนี้เว้าภาษากลางก็เจ็บกกลิ้น เว้าเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ อยู่โรงเรียนเขาก็สอนอยู่ครับภาษากลาง แต่ว่าภาษาอีสานพ่อแม่พี่น้องก็ต้องสอนกันเด้อครับ อย่าให้มันหายไปเด้อ อย่าให้มันลืมเลือน อย่าให้มันมีแต่ในอดีตเด้อครับ มันสิถืกกลืนไปเบิดเลย คนอีสานสิเว้าภาษากลางเบิดบัดนี้ สังเกตเบิ่งติ เว้าภาษาอีสานบ่เป็น เป็นตาน่าเสียดายเด้อครับ รุ่นเก่ารุ่นเฮานี่ก็ต้องไปจากโลกแล้วจักหน่อยนี่ครับ ท่านก็ต้องทิ้งมรดกไว้แน่ บ่มีทรัพย์สินเงินทองให้ลูกให้หลาน ก็ทิ้งมรดกภาษานี่ไว้ให้มันครับ ให้มันเว้าเป็นปากเป็นเด้ ท่านเสียหายอย่างยิ่งเลย ไปเบิ่งคนใต้คนเหนือเขาครับ เกิดมาเขาก็เว้าเลย ภาษาเหนือภาษาใต้ ภาษากลางเขาก็เว้าได้ เพราะโรงเรียนสอนอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะครับ อ้าว พักจักคราว เดี๋ยวมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย